สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ มีข้างบ้านนะคะที่ เขาทำความสะอาดการ์เด้นนะคะก็จะมี คนทำสวนนะคะเขาก็ จะมา เคาะประตูตามบ้านนะคะ เพื่อใครจะมาใครจะต้องการทำสวนทำไม่ไหวบ้านตรงข้ามนี่เป็น ผู้หญิงนะคะอายุมากแล้วท่านอายุประมาณเก้าสิบห้าปีนะคะอยู่คนเดียวทำสวนทำอะไรไม่ไหวแล้ว สองคนนี้เขาก็จะมาทำประจำนะคะ แล้วแต่เราจะเรียกเขามานะคะมาบ้านพี่ภาเขาก็ เคยเข้ามาถามนะคะว่าเราจะทำความสะอาดสวนไหมอะไรไหมอย่างนี้นะคะเขาก็จะมาจัดแต่งนะคะนี่มันเขาก็มาเห็นไหมคะมาตัด พุ่มไม้อะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ทำเสร็จนะคะเขาก็จะทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ทำให้จนสะอาดเลยค่ะสองคนผัวเมียนี้จะจะทำสะอาดมากนะคะ บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะพี่ภาพี่ภาเห็นแล้วนะคะเห็นบ้านเขาแล้วนะคะ อยู่เลยบ้านพี่ภาไปนิดนึงบ้านหลังใหญ่โตมากเลยนะคะอยู่คนเดียว เพื่อนๆไม่คิดเลยใช่ไหมคะเห็นเขาทำสวนอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเออเขา เขาจะลำบากต้องมารับจ้างอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้ว เมื่อเราดูบ้านเขานะคะบ้านเขา หลังใหญ่โตมากเลยค่ะรถที่จอดอยู่หน้าบ้านเขาก็แต่แต่ไม่ใช่ละคันที่เขาเอาเอาขับมาขับมาทำงานนะคะทุกคน นี่ค่ะคือคนที่นี่เขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะทำงาน เป็น ชาวสวนหรือเป็นอะไรนะคะ คือเขาคิดว่างานคืองานค่ะ นะคะเขาก็ มาทำตรงนี้นะคะมาทำสวนหลังบ้านบางทีก็มาทำหลังบ้านบ้างมาทำหน้าบ้านบ้าง จัดแต่งให้สวยงามแล้วมีฝีมือนะคะเห็นไหมคะ เขาตัด ตัดต้น ต้นไม้น่ะเป็นรูป รู้สึกจะมีฝีมือกว่าผู้ชายสองคนที่มาทำคลิปที่แล้วที่พี่ภาทำนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะพอทำเสร็จแล้ว ภรรยาก็จะเป็นกวาด ต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่ตัดออก ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆนะคะเขาก็จะใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ให้เป็นผงเลยนะคะแล้วก็ไปทำเป็น คอมพอตนะคะไปไปทำเป็นปุ๋ยหรือว่าอะไรได้นะคะ หรือแม้แต่ไปเทใส่ ที่ตรงไหนก็ได้นะคะเขาไม่ไม่ว่าแต่เขาเห็นไหมคะนั่นที่เมียเขายกใส่นะคือเขาจะใส่แล้วก็ เอาไปเอาเอาปั่นนะคะมันมีเครื่องปั่นอยู่ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าเขาจะปั่นไหมตอนนี้เดี๋ยวพี่ภาจะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เขารู้สึกว่าจะดันใส่ ค่ะใส่เครื่องปั่นอ๋อเขาใส่ในรถเข็นอยู่นะคะตอนนี้ Hello.
Hmm?
Now I do video the garden.
Gotcha.
Your dad.
Yeah.
I didn't hear.
You know?
Can you go down to look?
Just shout Dad. Dad.
Your dad not here.
You know.
No.
Probably dreamed it. I need to lie down. My back hurts yesterday. I don't know what I did.
น้องเจมส์แกตื่นขึ้นมาแกบอกพ่อเรียกแก แกไปเตะฟุตบอลมาค่ะแกปวดหลังนะคะแกไป ตื่นขึ้นมามาโหลมาเหลบอกว่าพ่อเรียกเรียกที่ไหนพ่อไม่อยู่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเป็นไงคะ อยู่ที่นี่ เอ่อไม่ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรงานก็คืองานนะคะงาน คือ คือไม่มัวแต่มาเรียกว่าเออ คุณมีบ้านหลังใหญ่คุณอยู่ตรงโน้นตรงนี้แล้วคุณมีรถขับหรูๆแล้วคุณจะมาทำงานอย่างนี้ไม่ได้ คือตรงนี้เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ คืองานก็คืองานค่ะเห็นไหมคะ ก็ ทำกันสองคนนะคะก็อายุมากทั้งคู่แล้วแต่ก็ยัง ทำ รับแกรับอยู่หลายหลังค่ะรับรับอยู่หลายหลังตรงตรงนี้นะคะแถวแถวย่านนี้นะคะแล้ว แล้วก็จะเป็นคนที่มีฝีมือนิดนึงนะคะจะ อ่า ดูแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่บ้านพี่ภาพี่ภาชอบทำเองนะคะพี่ภาก็เลยไม่ได้เอาแกมาทำนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน แล้วพี่ภาก็ จะหา อะไรสิ่งรอบๆตัวมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าไม่ว่างานอะไร มันไม่น่าอายหรอกค่ะ ขอให้งานคืองานนะคะ เราทำแล้วเรา enjoy ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ